สวัสดีครับกลับมาพบกับ Xrabbit TV นะครับ วันนี้จะมารีวิว ดันเจี้ยนนะเขาวงกตของมาชูนะ ดันเจี้ยนนี้จะเป็นดันเจี้ยนสำหรับ เข้าไปหา นะ หินดัดแปลงไดโนนะแล้วก็กระป๋องนะ กระป๋องทักษะนะเขาจะสุ่มมานะ สุ่มยังไงก็คือ มันจะมีทักษะสามแบบ เนี่ยอย่างแรกนะ การนับ Active Skill นะ Active Skill ก็คือ skill ธรรมดานะ จะใช้กระป๋องนะกระป๋องทักษะสั่งใช้นะ สีฟ้านะ แบบแรกนะ อย่างที่สองนะการนับ Passive Skill นะ กระป๋องทักษะติดตัวนะจะใช้กระป๋องสีเขียวนะ แล้วแบบที่สามนะ Up Ultimate Skill นะก็คือกระป๋องไม่ตายนะ จะใช้กระป๋องสีม่วงนะ จะมีอยู่สามแบบนะกระป๋องนะ ดันเจี้ยนนี้ก็จะสุ่มนะ สุ่ม กระป๋องมาให้สามแบบนะ ก็วิธีเข้าร่วมนะก็เหมือนเดิมนะกดตรงนี้นะ ข้างล่างเลเวลของเรานะเลเวลตัวละครนะ ชีวิตยุคหินนะ กดปุ๊บเข้ามาก็เขาวงกตของมาชูนะ ดูรายละเอียดแล้วก็ไปทันทีนะก็จะพามาตรงนี้นะ คุยกับมาชูนะ ก็กดสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะกดเข้าร่วมนะ แต่ว่าถ้าใครเคยผ่านมาแล้วนะก็กดกวาดล้างนะ เมื่อกวาดล้างเสร็จเข้าไปยังชั้นเก้าได้นะ และได้รับรางวัลทั้งหมดก่อนถึงชั้นเก้านะ ก็คือต่อให้ผ่านชั้นเก้าแล้วก็ จะไม่สามารถผ่านทั้งหมดได้เลยนะ ก็คือกวาดล้างทั้งหมดแปดชั้นนะแต่ชั้นที่เก้านี่ต้องเล่นผ่านเองนะเดี๋ยวไอ้ต่ายจะกดให้ดูนะ มันใช้เปลือกหอยนะสี่พันนะกดตกลงนะปึ๊บนะ ก็จะเด้งขึ้นมานะอันนี้รางวัลนะที่ได้รับนะ ก็จะบอกว่าได้อะไรมามั่งนะ ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ ได้ อี เอ็กซ์ พี เนื้อล่อหินดัดแปลงไดโนนะ ล่อกระป๋องแบบสุ่มนะ สุ่มท่าไม่ตายมาซะเยอะนะกระป๋องอื่นได้แค่อย่างละอันเองนะ กดปุ๊บแล้วก็จะเข้าไปนะ ดันเจี้ยนนี้มันจะมีเวลานะให้จบภายในสามสิบนาทีนะเก้าชั้นนะ ถ้าเราแบบกวาดล้างเข้ามาก็ จะประหยัดเวลานะ คือเข้าชั้นเก้าเรามีเวลาสามสิบนาทีเลยนะอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าเข้ามาครั้งแรกก็จะยากหน่อยนะ ต้องไล่ตั้งแต่ชั้นแรกมานะ ภายในภายในดันเจี้ยนนะมันจะมีไอ้ เนี่ยเจตพูดนะ เจตพูดอยู่สองอยู่สองจุดนะ อันนี้เจอแล้วหนึ่งจุดนะ แล้วก็กล่องอีกหนึ่งกล่องนะนะกล่องเขาวงกตนะ ต้องหาให้ครบนะก่อนที่จะไปสู้บอสนะ ไม่งั้นก็เสียฟรีนะ ได้กระป๋องถ้าไม่ตายมา สองกระป๋องนะ เนี่ยเจตพูดจุดสุดท้ายนะ หาครบแล้วก็ไปสู้บอสได้นะ ไม่เจอนะปกติมาชูเขาจะอยู่ตรงนี้นะ บอสชั้นสุดท้ายเป็นมาชูนะ มันจะยากหน่อยสำหรับคนที่ เลเวลยังน้อยอยู่นะแต่ถ้าเลเวลเยอะแล้วก็ง่ายแล้วนะ วิ่งตามหานะอ๋อนี่ไงนะมาชูนะ ไปปุ๊บก็กดท้าทายนะ ยอดเยี่ยมไปเลยไม่คิดว่าท่านจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย จะเป็นบอสนะบอสมาชูนะ เขาไม่ได้มาคนเดียวนะ ก่อนเข้า turn นะเขาจะเรียกสัตว์นะไดโนนะมาเต็มเลยนะ ตอนแรกจะพูดว่ามาคนเดียวไม่เหงาเลยพี่ชายนะที่ไหนได้นะมาตรึมนะ คือควรจะเก็บไอ้ตัวตรงกลางนี่ก่อนนะถ้าให้ต่ายแนะนำนะเพราะว่ามาชูนะเนี่ยนะดูนะเขาจะโจมตีได้รุนแรงมากนะ ตัวตรงกลางนี่มันก็ค่อนข้างที่จะบางนะ เราก็ไปรุมมาชูเลยนะเอาให้ตายตัวแรกก่อนนะ ไม่ใช่ พูดผิดนะเอาให้ตาย ไวๆนะ ถัดจากไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยนะ ไม่งั้นถ้าคุณปล่อยเขาไว้ก็เขาจะโจมตีคุณ ได้รุนแรงนะ จะทำให้โอกาสรอดของเรามีน้อยลงนะ ก็ควรรุมมาชูให้ตายไวๆนะ ยังไงก็ได้นะ ตึ้มนะกระทืบเขาให้จบแล้วนะ ที่เหลือก็กำจัดตัวไหนก็ได้นะ อย่าลืมว่าต้องสู้ให้จบก่อนสามสิบนาทีนะ ทุกชั้นนะ ถ้าครั้งแรกไม่ผ่านไม่เป็นไรนะครั้งต่อไปก็กดกวาดล้างเอานะจะได้ง่ายขึ้นนะ ตัวที่ควรมีเพื่อให้ผ่านดันนี้ง่ายขึ้นนะ ก็กระต่ายนะ กระต่ายก็ควรมีนะ อีกตัวก็คอยาวนะ ไม่งั้นก็ช้างนะ ช้างถ้าเป็นคนแบบ เพิ่งมาเล่นนี่อาจจะต้องเติมซื้อนะ สองพันห้าร้อย บาทนะ แต่จริงมัน ใช้ไอ้อะไรนะ ไอ้เปลือกหอยซื้อได้นะ เปลือกหอยซื้อราคาสามแสนนะ สามแสนเปลือกหอยนะ นะผ่านแล้วนะ เรียกเขาวงกตของมาชูแล้วนะ เอาไม่มีกล่องเหรออ๋อนี่ไงกระต่ายมันยืนบังนะ นะเปิดนะ ก็จะได้ของรางวัลชั้นสุดท้ายนะ ได้หินนะ มันจะสุ่มนะ ได้หินสายพันธุ์โพโบนะ เดี๋ยวไว้บริจาคคนในกิลด์นะ เผื่อมีใครก็สนใจนะ ก็นี่นะ ลงได้แค่วันละครั้งนะ เข้าร่วมไม่สามารถเข้าวงกตได้แล้วนะในวันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะ เขาวงกตของมาชูนะ ลองมาเข้ากันดูนะ สำหรับการรีวิวโหมดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ